Metabolist คนต่อไปครับ KISHO KUROKAWA KISHO KUROKAWA เนี่ยได้ถูกอาราตะ อิโซซากิ นิยามไว้ว่า the first and the only media architect ครับ เขาเป็นสถาปนิกคนที่ใช้สื่อในการสื่อสารและก็โปรโมตตัวเอง ได้ดีมากๆ ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในสถาปัตยกรรม แล้วก็สามารถที่จะรู้เรื่องราวของสถาปนิกมากขึ้นด้วย KISHO KUROKAWA เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถาปนิกใน Metabolism ครับที่มีความทรงจำแล้วก็บาดแผลที่เกิดจากสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาเป็นคนนาโกย่าครับ ในปี 1945 เนี่ยก็มีคน 1,500,000 คนนะครับที่ถูก เสียชีวิต จากเหตุการณ์นั้นนะครับ แล้วก็ สถาปัตยกรรมที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนับ 230 ปีเนี่ยก็ได้ถูก เพลิงเผาไหม้นะครับจากสงครามเนี่ยแล้วก็หายไปภายในหนึ่งคืนเท่านั้นเอง แล้ว KISHO KUROKAWA เนี่ยครับก็ได้เติบโตมาในยุคสมัยที่ Modernist Architecture เนี่ยกำลังเบ่งบาน ขณะเดียวกันในญี่ปุ่นเนี่ยก็ถูกดูแลจัดการ โดยทหารครับที่มาจากอเมริกัน นอกจากนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ มีปรัชญานะครับอย่างหนึ่งก็คือปรัชญาแห่งความไม่แน่นอน จากการที่เขาเห็นเมืองที่มัน สูญหายภายในหนึ่งคืน สถาปัตยกรรม ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ที่ต้องสูญเสียภายในข้ามคืนเนี่ยมันก็ทำให้เขา รู้สึกถึงความไม่แน่นอนของทุกสิ่งอย่าง และ KISHO KUROKAWA เนี่ยเขาก็มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะต่อต้านการเอา เปลือกนะครับของสถาปัตยกรรมทางตะวันตกเนี่ยเข้ามาในญี่ปุ่นมากๆ เขาได้พูดไว้ว่า แม้ว่าเขาจะยังเป็นเด็กมากๆเนี่ยในช่วงสงครามโลกเนี่ย แต่เขาก็ยังมีภาพจำของ พวกทหารอเมริกันนะครับที่มีเสียงดังเคี้ยวหมากฝรั่ง แล้วก็เดินแจกหมากฝรั่งหรือว่าลูกอมให้กับเด็กๆในเมืองเนี่ย เขารู้สึกถึงความอัปยศอดสูนะครับ ถึงความ ถูก humiliation มากๆเลยแม้กระทั่งเขาเป็นเด็กอยู่ และเขาก็คิดว่าถึงแม้ญี่ปุ่นจะแพ้สงครามก็จริง แต่มันต้องมีอะไรบางอย่างสิ ที่ มันยังสามารถยึดเหนี่ยวได้นะครับภายในจิตใจ แล้วก็ นี่เองนะครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ย ตัดสินใจจะเข้าไปสู่เกียวโต University นะครับซึ่งเป็น เมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น ในช่วงปีก่อนที่จะเกิด Metabolism ในปี 1958 นะครับ เขาก็ได้เป็นตัวแทนของ นักเรียนจากญี่ปุ่นในทางเกตแลบเนี่ย ไปร่วม conference นะครับที่รัสเซีย ซึ่งหลังจากที่เขาได้ไป conference ที่รัสเซียเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดหวังกับคอมมิวนิสมนะครับที่เขาเคยมองว่าเขาเคยชื่นชอบนะครับ แล้วก็การล่มสลายของ Congress ของ Modernist Architecture เนี่ยในปี 1959 เนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การล่มสลายของ Modernist Architecture กับสิ่งที่เขาเชื่อมั่นว่ามันน่าสนใจเนี่ย มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ มันทำให้เขารู้สึกว่า มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงจาก ยุคสมัยของเครื่องจักรนะครับ ไปสู่ยุคสมัยของสิ่งมีชีวิต Less Science More Philosophy นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูกันในกลุ่ม Metabolism เนี่ย KISHO KUROKAWA ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนะครับ ที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับ เขาก็ได้ออกแบบงานต่างๆ มากมายอย่างเช่น Helix City นะครับ เป็นเมืองในอุดมคติที่ ขึ้นไปสู่ อากาศนะครับ แล้วก็เขาก็ได้มีส่วนในการนำเสนองานในปี 1962 นะครับ กับทีม 10 ตอนนั้นเขาก็ได้นำงาน Box Type Apartment นะครับ ไปนำเสนอ ตัวอพาร์ตเมนต์ที่มีการต่อเติมได้ แล้วก็ ทุกครั้งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อเติมเนี่ย มันก็ยังมีความสมบูรณ์แบบอยู่ ซึ่งแนวคิดอันนี้เนี่ยเขาก็ได้มาจากไอตัวคาสึระ Detached Palace ในเกียวโตนะครับ ที่ทุกครั้งที่มันเกิดการต่อเติมเนี่ย มันก็ยังดูสมบูรณ์แบบ มันก็ยังดู perfect อยู่เสมอ นอกจากนี้เนี่ยไอตัว Box Type Apartment เนี่ย มันก็ได้ความคิด แรงบันดาลใจนะครับ มาจากระบบ Prefab ที่เขาได้ไปที่มอสโกนั่นเอง ก็จะเป็นการสร้างมานะครับ แล้วก็มาประกอบในพื้นที่จริง ขณะที่มันมี องค์ประกอบของตะวันตก ในงาน Box Type Apartment เนี่ย แต่เมื่อเราดูไปถึงแปลนนะครับ การใช้งานพื้นที่ข้างในเนี่ย คุโรคาวะก็ยังเก็บความเป็นญี่ปุ่นอยู่ นั่นก็คือทาทามินะครับ เป็นการสร้างพื้นที่ในระบบของทาทามิ หลังจากนั้นนะครับ KISHO KUROKAWA ก็ได้สร้างงานอื่นๆขึ้นมาอีก เช่นในปี 1963 นะครับ เขาก็ได้ออกแบบงาน Nitto Food Cannery นะครับ ที่ซากาเอะ ตัว unit ของโรงงานเนี่ยก็มีโครงสร้างเหมือนกับว่าพร้อมจะถูกต่อเติมออกไปได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าในปี 1967 เนี่ยก็จะมีงาน Resort Center นะครับที่ยามากาตะ ตัว Layout ของงานเนี้ยก็เหมือนกับ สิ่งมีชีวิตที่ สามารถที่จะ ยืดขยายต่อเติมไปได้ในทุก direction หรือว่าในทุกทิศทางนั่นเองนะครับ ภายในงานก็จะเป็นสวนน้ำให้คนเข้ามาเล่นกัน แล้วก็งานนี้ก็สุดท้ายก็ถูก ทุบทิ้งนะครับในปี 1975 ขณะที่ในปี 1969 นะครับ เขาก็ได้ออกแบบ ร้านอาหารแบบ Drive-in นะครับ Odakyu Drive-in Restaurant จากการสัมภาษณ์คุโรคาวะนะครับ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจขึ้นอย่างหนึ่ง หลังจากที่กลุ่ม Metabolism ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย ในปี 1963 นะครับ อยู่ๆวันหนึ่งเคนโซทังเกะก็ มีแนวคิดนะครับที่จะตั้งทีมโตเกียวขึ้นมา ก็ได้ชวนคนหลายๆคนนะครับ อย่างคุโรคาวะหรือว่าอาราตะอิโซซากิ ซึ่งตอนนั้นคุโรคาวะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยกับเคนโซทังเกะมากๆนะครับ เขาก็ได้ถามกลับ ไปว่าอะไรคือแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังทีมโตเกียว หรือว่าเคนโซทังเกะเนี่ยมี แนวคิดหรือว่า วิสัยทัศน์เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมในอนาคตยังไง และทีมโตเกียวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับ The Metabolism ที่มันมีอยู่ยังไง แล้วก็ เคนโซทังเกะเองเนี่ย เห็นด้วยกับการมีอยู่ของกลุ่ม Metabolism นี้หรือเปล่าตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งคำถามของคุโรคาวะที่ยิงกลับไปสู่เคนโซทังเกะเนี่ย มันก็ทำให้การเกิดขึ้นมาของทีมโตเกียวเนี่ยล่มสลายไปนั่นเอง จากงานสร้างสรรค์นะครับสู่งานสร้างจริง KISHO KUROKAWA ก็ได้สร้างงานมากมาย รวมกระทั่งในปี 1970 ที่เป็น Expo นะครับ เขาก็ได้ทำงานทาคาระ Beautilion Pavilion นะครับ ที่ เป็นการต่อยอดงานจากงานเดิมที่เขาเคยไปนำเสนอที่ทีมเทนในปี 1962 นะครับ Box Type Apartment ก็ได้ถูกสร้างจริงในงานนี้ด้วยนะครับ ก็ตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะมีโครงสร้างนะครับที่เรียกว่า Plug-in System พร้อมที่จะถูกต่อเติมแล้วก็ยืดขยายไปได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งในส่วนโครงสร้างแล้วก็ยูนิตพักอาศัย เรามาดูอีกแง่มุมของ KISHO KUROKAWA บ้างครับ กับในมุมมองของความเป็น media monster หรือสถาปนิกที่ใช้สื่อนะครับในการที่จะโปรโมท สิ่งต่างๆรอบตัวเขา กับจุดเริ่มต้นที่ว่าเขามาเป็น media architect ได้ยังไงนะครับ ก็ต้องมองย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยคุโรคาวะก็พยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เขาคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงระหว่างยุคเครื่องจักรมาสู่สิ่งมีชีวิต ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการศึกษานะครับ อ่านหนังสือต่างๆมากมาย แล้วก็ นำเนื้อหาของหนังสือที่เขาอ่านเนี่ยมาแปล 100 กว่าเล่มนะครับ ทีนี้เขาก็ไม่ได้แค่แปลหนังสืออย่างเดียว แต่ว่าเขาก็ได้เขียนหนังสือของตัวเองด้วยนะครับ แสดงความคิดต่างๆ แล้วก็จะมีหนังสือ Urban Design นะครับในปี 1965 แล้วก็ Action Architecture ในปี 1967 เนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงได้อย่างรวดเร็วนะครับ มันเป็นงาน bestseller โดยเขาได้บอกว่าเนื้อหาของหนังสือของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อสถาปนิกเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นเนื้อหาที่คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นแนวคิดที่เขาต้องการที่จะสื่อสารเนี่ยมันก็สามารถที่จะสื่อสารได้โดยตรงกับทุกๆคน ไม่ใช่แค่คนที่เรียนสถาปัตยกรรมเท่านั้น และนอกจากจะเขียนหนังสือแล้วก็แปลหนังสือแล้วเนี่ย KUROKAWA นะครับยังเป็น commentator ของช่อง NHK ซึ่งเป็นช่องที่ดังมากๆด้วยในปี 1974 ถึง 1991 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเรียกว่าอิทธิพลค่อนข้างมากพอสมควร เขาเป็นคนที่สัมภาษณ์กับคนดังๆนะครับ หลายๆคนที่มาญี่ปุ่นในตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อมาออกทีวี หรือว่าผู้ว่าจากต่างประเทศนะครับที่มาที่ประเทศญี่ปุ่น ในตอนนั้นเนี่ยมันก็แทบจะเหมือนกับว่าKUROKAWAเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากสถาปนิกเนี่ยมาเป็นผู้นำทางความคิดนะครับ เขาได้ปรากฏกายในทีวี แล้วก็หนังสือ pop magazine ต่างๆ มากมาย โตโยอิโตะก็ได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะกลายมาเป็นนักการเมืองหรือว่ามาเป็นดาราได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะเป็นสถาปนิกเหมือนเดิม เพราะเขารู้สึกว่าเขายังมีความมั่นใจในทุกสิ่งอย่างที่ทำมานะครับ แล้วก็ไม่สามารถละทิ้งความภาคภูมิในความเป็นสถาปนิกได้ อันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งใน magazine นะครับ ก็ได้เอาKUROKAWAมาเป็นนายแบบ แล้วก็ดูว่าองค์ประกอบของชุดหรือว่าเครื่องประดับที่KUROKAWAใช้เนี่ยคืออะไรบ้าง ก็เป็น star architect มากๆเลยตอนนั้น ในช่วงหลังจากงาน Expo 70 นะครับ KUROKAWAก็ยังได้สร้างงานมากมายนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นงานที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับงานที่ represent กลุ่ม Metabolism ในยุคหลังได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Nakagin Tower นะครับ หรือว่า Capsule Tower นั่นเอง ซึ่งงานนี้ครับก็ใช้เวลาในการสร้าง 2 ปีนะครับ แล้วก็ได้ถูกนำมาก่อสร้างที่หน้าไซต์เนี่ยไอตัวแคปซูลเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 30 วันเท่านั้นเอง แนวคิดที่คุโรคาวะได้ให้ไว้เนี่ยเขาต้องการที่จะให้แคปซูลเนี่ยมีความหมายใหม่ในวงการสถาปัตยกรรมนะครับ ว่าตัวฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าสถาปัตยกรรมที่เราอยู่อาศัยเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องถูกยึดติดอยู่กับพื้นอีกต่อไปแล้ว เราสามารถที่จะย้ายไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ จากพื้นที่หนึ่งไปอีกพื้นที่หนึ่ง โดยเก็บเอาพื้นที่ space การใช้งานของเราเนี่ยเคลื่อนย้ายไปด้วยได้ ในส่วนของตัวแคปซูลนะครับ ก็จะเป็นการยึดติดเข้ากับตัว structure เนี่ยด้วยโบลต์แค่ 4 อันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถ ถอดออกนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายไปจากแนวคิดที่ KISHO KUROKAWA ได้คิดไว้แต่แรก สุดท้ายนะครับคุโรคาวะก็ได้แสดงแนวคิดว่า landscape ของเมืองในอนาคตเนี่ยมันจะต้องไม่ถูกกำหนด ด้วยถนนไฮเวย์หรือว่าตึกสูงนะครับ เธอจะเป็นการ สะสมหรือว่าการก่อร่างขึ้นมานะครับจาก unit ย่อยๆแต่ละ unit ที่มีการแสดงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา ก็เป็นการต่อยอดนะครับไอเดียที่มันเกิดจากสถาปัตยกรรมที่เขาออกแบบขึ้นนั่นเอง หลังจากนาคากินทาวเวอร์นะครับ คุโรคาวะก็ได้เอาแนวคิดแคปซูลเนี่ยไปออกแบบพื้นที่อื่นๆอีกเช่นแคปซูล Summer House K นะครับในปี 1972 หรือว่าได้มีการออกแบบหมู่บ้านนะครับที่เกิดขึ้นจากแคปซูล ที่มีชื่อว่า Capsule Village เนี่ยในปี 1972 เช่นกันนะครับ ก็ได้มีการออกแบบ prototype ของตัว unit แคปซูลด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกสร้างจริงขึ้นมา สุดท้ายในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะครับคุโรคาวะก็ได้อยากที่จะมาเล่นการเมืองนะครับ อยากที่จะมา สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ให้กับเมืองที่เขาอยู่นะครับ แต่ว่า คุโรคาวะเนี่ยก็แพ้นะครับการเลือกตั้งนะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะ สานความคิดที่เขาตั้งใจที่จะทำได้นะครับในช่วงบั้นปลายชีวิต สุดท้ายนะครับคุโรคาวะก็ได้เสียชีวิตนะครับในช่วงอายุ 73 ปีนะครับ เขาก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ในญี่ปุ่นเนี่ยการฆ่าตัวตายเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีเกียรตินะครับ สำหรับเขาเนี่ย เขาก็ไม่อยากที่จะให้ออฟฟิศเขาเนี่ยมีอยู่หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ใช่ออฟฟิศที่ทำในสิ่งที่เขาเชื่อนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาสู้มาตลอดชีวิต ก็เป็น statement ทิ้งท้ายนะครับสำหรับคุโรคาวะที่แสดงให้เห็นถึงความแน่วแน่นะครับ ความแข็งแกร่งของความคิดแล้วก็ ความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาสร้างมานะครับ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิต ก็จะเป็นการจบ session ของKISHO KUROKAWA เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ